นิทานเรื่องประตูข้ามกาลเวลา ในเมืองเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงนีออนและเสียงเครื่องจักร ผู้คนต่างดำเนินชีวิตตามเส้นทางของตนเอง วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าคิน เขาหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่า ถ้าหากสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องราวบางอย่างในอดีตได้ ชีวิตของเขาคงมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะอดีตได้ทิ้งให้เขารู้สึกบาดเจ็บทางใจมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวในอดีตที่ว่านั้นก็คือ เมื่อ2 ปีก่อน คุณแม่ของคินป่วยหนัก ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายวัน ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เขาเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งทางการงาน มีภาระรับผิดชอบมากมาย จึงไม่สามารถไปเยี่ยมคุณแม่ของเขาได้ จนวันหนึ่งญาติได้โทรมาตามให้เขาไปดูใจคุณแม่ที่โรงพยาบาล เพราะคาดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายของแม่ที่จะมีโอกาสได้ร่ำลาทุกคน ด้วยความเป็นลูก แน่นอนว่าเขาอยากจะไปหาให้เร็วที่สุด แต่ด้วยงานด่วนสำคัญจึงทำให้เขาต้องออกจากที่ทำงานจนเย็นค่ำ เขารีบบึ่งไปถึงโรงพยาบาลก็ค่ำมืดพอดี ถึงแม้คนเป็นแม่จะพยายามรอเขาแล้ว แต่ก็ไม่อาจฝืนลมหายใจของตัวเอง ที่ค่อยๆอ่อนแรงลงจนหมดลมได้ คินวิ่งกระหืดกระหอบเข้าไปเกาะข้างเตียง แต่ก็ได้แต่ยืนมองร่างของแม่ที่ไม่มีทางจะได้ยินเสียงของเขาอีกต่อไป หากเขาสามารถย้อนอดีตได้ เขาอยากจะไปพบแม่ให้เร็วขึ้นกว่านี้ คินจึงคิดที่จะสร้างประตูข้ามกาลเวลาเพื่อเดินทางย้อนอดีต คินใช้เวลาหลายปีศึกษาและทดลอง จนในที่สุดเขาสร้างประตูข้ามกาลเวลาได้สำเร็จ มันเป็นวงแหวนโลหะเรืองแสงที่หมุนวนอย่างไร้ที่สิ้นสุด หากเขาหมุนวงแหวนทวนเข็มนาฬิกา เขาจะกลับไปสู่อดีต เมื่อมั่นใจว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นพร้อมที่จะใช้งานแล้ว เขาจึงเริ่มใช้มันทันที คินก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาในอดีตเมื่อ2 ปีก่อนได้สำเร็จ เขาพบว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องทำงาน มีเอกสารมากมายกองอยู่บนโต๊ะ มีอีเมลเด้งเตือนว่าในอีกครึ่งชั่วโมง เขาจะต้องเข้าประชุมสำคัญ และในช่วงเวลาเดียวกัน โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น ญาติของคินโทรมาแจ้งข่าวคุณแม่ บอกเขาให้รีบไปที่โรงพยาบาล เขารู้ดีว่าเขากลับมาที่นี่เพื่อจะแก้ไขการกระทำของตัวเองในอดีต เขาไม่รอช้าอีกต่อไป จึงรีบแจ้งความจำเป็นนี้ให้กับหัวหน้าทราบ แล้วรีบออกจากบริษัทในช่วงบ่ายของวันนั้น นี่แหละโอกาสของฉัน คินบอกกับตัวเอง เขาดีใจที่จะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงอดีต ในขณะที่เขารีบบึ่งขับรถยนต์ส่วนตัวออกเดินทางไปสักพัก หน้าปัดรถยนต์กลับมีไฟโชว์แจ้งเตือนว่ารถมีปัญหาไม่สามารถขับได้อีกต่อไป ทำให้เขาต้องพารถเข้าไปพักบนไหล่ทาง แล้วหาทางโบกแท็กซี่เพื่อจะเดินทางต่อ เขารออยู่พักใหญ่ก็ไม่มีแท็กซี่ผ่านมาเลย คินเริ่มหงุดหงิดและใจเสีย เขาเปลี่ยนวิธีการโดยโทรหาร้านเช่ารถที่ใกล้ที่สุดเพื่อขับต่อไป แต่นั่นก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้รถมาขับ เมื่อได้รถมาแล้ว เขาก็รีบบึ่งสุดชีวิต พอใกล้จะถึง กลับพบว่าเขาต้องเลี่ยงเส้นทางไปใช้ทางอื่น เนื่องจากถนนปิดซ่อมแซม ทำให้ต้องวนรถหาเส้นทางใหม่ กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ค่ำมืดอีกแล้ว เขามองดูนาฬิกา พบว่ามาถึงในเวลาเดียวกันกับเมื่อ2 ปีก่อน เขาพลาดโอกาสอีกแล้ว คุณแม่จากไปก่อนเขาจะมาถึงเพียงไม่กี่นาที คินเดินทางกลับมาในโลกปัจจุบัน ผ่านประตูข้ามกาลเวลา ด้วยความรู้สึกเดิมที่ยังคั่งค้างจากอดีต ต่างกันตรงที่ก่อนหน้านี้ เขาเฝ้าโทษตัวเองที่ทำพลาดไป แต่ในครั้งนี้เขาไม่รู้จะโทษอะไรดี ในขณะที่คินนั่งเหงาอยู่คนเดียวที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมานั่งใกล้ๆเขา ดูเหมือนเธอคนนั้นกำลังฟังรายการพอดแคสต์รายการหนึ่ง เสียงนั้นเล็ดลอดมาให้เขาได้ยินพอรู้เรื่อง เนื้อหาของรายการดึงดูดให้เขาฟังอย่างตั้งใจ ความว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการกระทำในอดีตได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงเกินวิสัยที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือปัจจุบัน ปัจจุบันที่เรามีศักยภาพในการเรียนรู้ ว่าเราได้บทเรียนอะไรจากอดีตบ้าง เราควรเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเอง เพื่อไม่ให้อนาคตของเราเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับอดีต อย่ารังเกียจอะไรจากอดีต ขอให้ยอมรับมันในฐานะเครื่องมือหนึ่ง ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นได้ เมื่อเขาฟังถึงตอนนี้ หัวใจของเขาจากที่เคยถูกอดีตกักขังไว้ ก็เหมือนได้ปลดล็อก พาหัวใจดวงนั้นเดินออกมาสู่โลกปัจจุบันได้อย่างแท้จริง หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่แค่สักพักก็ลุกเดินออกไป เขารู้สึกขอบคุณเสียงจากพอดแคสต์นั้น ขอบคุณผู้หญิงคนนั้นในใจ คินบอกตัวเองว่า ฉันเสียเวลากับอดีตมากเกินไป ถึงแม้จะย้อนเวลากลับไปได้ แต่ก็ต้องมีเหตุปัจจัยอื่นทำให้มันเกิดขึ้นแบบเดิมอยู่ดี เพราะอดีตนั้นล่วงเลยไปแล้ว เขาตระหนักได้ว่าควรให้ความสำคัญกับปัจจุบันที่เคยมองข้ามไป เขาตัดสินใจที่จะไม่ใช้ประตูข้ามกาลเวลาอีกต่อไป จึงนำมันไปวางกองรวมไว้กับเศษเหล็กที่รอคนมาเก็บมันไป เขานึกทบทวนความทรงจำที่เคยมีกับแม่ ใช่แล้ว แม่มักจะพูดกับเขาเสมอว่า ลูกแม่ อย่าฝืนทำอะไรเกินกำลังนะ ดูแลสุขภาพดีๆ แม่จะเฝ้ามองความสุขของลูกเสมอ พอนึกได้มาถึงตอนนี้ เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ แม่ไม่เคยจากเขาไปจริงๆ เพราะความรักของท่านยังคงอบอวลอยู่ในร่างกายและหัวใจของเขาเสมอ ฉันไม่ต้องเดินทางข้ามเวลาอีกแล้ว เพราะความหมายของชีวิตฉันอยู่กับฉันนี่เอง คินย้ำกับตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ